ป้องกันเชื้อโรคแต่ก็ต้องป้องกันคนด้วย
ค่ะ
อาจจะเกิดความเครียดหรืออะไรไม่ทราบได้นะครับบุกไปชิงเมียกับลูก
อ้าว
ที่กักตัวอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ครับตามภาพนี้ท่านผู้ชมดูภาพข่าวนะครับที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะครับโรงแรมที่เกิดเหตุเป็นที่กักตัวผู้ติดเชื้อปรากฏว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้เองครับในช่วงสายๆมีผู้ชายคนหนึ่งครับบุกไปสถานที่แห่งนี้ถือทุเรียนไปด้วยนะครับบอกว่าจะมาเยี่ยมเมียกับลูกที่บอกว่าติดเชื้อแล้วก็กักตัวอยู่ตรงนี้
อ้าวอ๋อ จะเอาทุเรียนมาฝาก ค่ะ
รปภเขาไม่ให้เอาขึ้นไปละครับทุเรียนนี่นะ
ไม่ได้หรอก
แล้วก็ตามมาไงครับนายคนนี้ก็เลยโมโหครับชื่อว่าสมยศนี่นะเดินไปเดินมาสุดท้ายทำไงครับนี่นะไปคุยกับรปภรปภเขาไม่ให้ขึ้นที่โรงแรมนะตัดสินใจนะครับใช้อาวุธปืนยิงกระจกทันทีเปรี้ยงเลยครับกระจกแตกโอ้ยทำไงครับรปภวิ่งหนีนายสมยศนะครับวิ่งขึ้นไปเอาลูกกับเมียนะครับนี่ออกมาแล้วก็ขึ้นรถฟอร์จูเนอร์แล้วก็พกปืนไปด้วยลักษณะก็คือว่าคล้ายๆกับคนเมาว่างั้นนะครับ
อืม โอ้โฮ อ๋อ เหรอ
พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องหนีไปไหนครับในพื้นที่ห่างไกลจากตรงนี้นิดหนึ่งนะครับประมาณสักนิดสิบกิโลกว่าบ่ายสองเมื่อวานนี้เจ้าที่เขาก็ไปปิดล้อมอยู่ในฟาร์มไก่แห่งหนึ่งนะครับปรากฏว่านายคนนี้ไปยิงคนอื่นอีกนี่นะครับตามภาพที่ปรากฏนี่นะไปยิงลูกน้องนะครับอยู่ที่ฟาร์มไก่ชื่อว่านายถนอมรักศรีทองบาดเจ็บด้วยนะครับสุดท้ายนายคนนี้ขับรถหนีไปอีกครับนี่นะ
อืม
แล้วไปถูกจับเรียบร้อยพูดจาไม่รู้เรื่อง
อืม
นี่ครับใส่กุญแจมือมีอาวุธปืนด้วยนะครับลูกซองไทยประดิษฐ์มีกระสุนปืนด้วย
ค่ะ
รถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์นะครับนี่นะไม่พูดจาอะไรครับบอกอย่างเดียวว่าผมไม่พอใจจับลูกจับเมียผมไปกักขังได้อย่างไรไปอยู่ที่ตรงโน้นนะเห็นไหม
อ้าว อืม
มันอาจจะเกิดจากความเครียดหรืออะไรก็สุดแต่แต่นะครับตำรวจก็ต้องว่าไปนี่นะอืมครับ
เครียดแหละ ค่ะ ค่ะช่วงนี้สตางค์ก็ไม่ค่อยมีกันแต่ก็ต้องมีสติด้วยนะคะ
เออ
ก็ลำบากกันทุกหย่อมหญ้าค่ะ
อืม ครับ
คุยโขมงบ่ายสามโมงคุยโขมงบ่ายสามโมง